สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันมาเป็นครูที่โรงเรียนฉัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆ นักเรียนวันนี้ครูมีข่าวดีจะมาบอก เธอนี่มาสายประจำเลยนั่นนางนายคิม โทษครับครู เด็กเรียนแต่มาสาย สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ครูมีข่าวดีจะมาบอก วันนี้โรงเรียนเราจะมี วันนี้ห้องเราจะมีครูย้ายมาใหม่ เป็นครูประจำชั้นมาแทนครู ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ผู้หญิง เฮ้ย ฉันว่าสวยน่าดูเลยว่ะ ฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันก็ว่างั้นแหละว่าหาจีบผู้สาวมาใหม่ดีกว่า อ่ะถ้างั้นคุณครูคนใหม่เชิญเข้ามาครับ ขออนุญาตนะจ๊ะเด็กๆ เฮ้ย แม่ฉัน นางลูกดื้อ แม่มาสอนถึงนี่นะจ๊ะ เฮ้ย สวยว่า สวยจริง อายุเท่าไหร่ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูประจวบ อายุ 45 ปีจ้ะ โห อายุ 45 หน้าเด็กเวอร์ ครูจะมาเป็นคุณครูประจำชั้นของพวกเรา ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะนักเรียนทุกคน แต่นี่เด็กชายคิม คิมหรือคิวนะ คิม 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 เรียกสองอย่างได้เลยครับ ครูนี่รู้จักเธอมาก่อนเลยนะเนี่ย แม่ มาสอนอะไรห้องผมล่ะ ไปสอนห้องอื่นไม่ได้หรอ ไม่ได้ ฉันจะดูว่าการเรียนของเราเป็นยังไง ทำไมเทอมนี้มันได้ต่ำเกินไป อ้าว จ้ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนแทนคุณครูปารุชานะจ๊ะ ชื่อเล่นครูชื่อว่าอะไรครับ ครูหมิว ครูหมิว เรียกว่าหมิวก็ได้จ้า เฮ้ย นั่นแม่ฉัน โอ้ตายแล้ว เชิญครับ เชิญสอนได้ตามสบายเลยนะครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นักเรียนเขียนตามบนกระดานเลยนะจ๊ะ วันนี้ครูก็จะมาฝึกสอนพวกเราด้วยนะ อ่ะ1 บวก 1ได้เท่าไหร่ เด็กชายคิม ตอบสิ1บวก1แป๊บนึงนะครับครู ขอเช็คก่อน ไม่ใช่เช็คสิ ทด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 1บวก1ได้เท่าไหร่วะ18เหรอวะ18เอ้ยไม่ใช่1เลข1 11ครับครู11บ้านพ่อกันสิ เฮ้ย ครูครับ แรงเกินไปเปล่า นี่ครูหรือว่าอะไรครับเนี่ย โทษจ้ะพอดีว่าปากมันลั่นไปเอง1บวก1เท่ากับ2ใครยังไม่รู้จัก เอ่ย2บวก2ได้เท่าไหร่ ใครตอบได้บ้าง ผมครับผม ได้เท่าไหร่4ครับ นั่น คิม นี่แกมาเรียนหรือว่ามาเล่นเนี่ยฮะ ฉันอุตส่าห์บอกแกตั้งแต่บ้าน จนมาถึงโรงเรียนว่าให้ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนสรุปแกไม่ตั้งใจเรียนเลยนะ ว่าละไหน เพื่อนที่แกเล่นน่ะ เพื่อนที่แกคบกับคนไหน นี่ครับ แล้วก็กลุ่มห้องอื่นด้วย แม่สอนแกกี่ครั้งแล้ว1 บวก 1ยังไม่รู้จักอีกอ่ะ วันนี้ก็ใส่ชุดมาผิดนะเนี่ยเราอ่ะ เออ นี่แม่ของคิมเหรอครับเนี่ย ใช่จ้ะ เฮ้ย ไหน ตามออกมานี่สิหรือว่าอยากให้แม่โดนบิดหัว ไม่เอาไม่เอา เดินไปเองดีกว่า ตามมา มีเรื่องต้องคุยกันละ ยังอีก บิดหูดีสะบ้านี่ โอ๊ยแม่ปล่อย ปล่อยผม ผมเจ็บผมเจ็บ โอ๊ย แล้วแม่มาสอนห้องผมทำไมเนี่ย เออ ไหน มาคุยกันสิ ไม่คิดเลยว่าคิมจะมีแม่เป็นครู สมน้ำหน้าโดนดุจนได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมวบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย